โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
แรงเกินไปพี่ขอ
Anime Fantasy re นั่นเองนะครับผมก็เป็น
สแปมเลยแล้วกัน
map คนไทยอีกหนึ่ง map นะครับผมที่เป็นแนว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม
Tower Defense นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูว่า
เฮ้ยผมเปิดเพลง ไอ้เหี้ยแล้วออกไงอะ
gameplay เป็นยังไงนะครับผมใครที่อยากใส่โค้ดนะครับผมต้องเวลห้าก่อนนะครับ
เฮ้ยโอเค
ต้องเล่น story ให้ถึงเวลห้าก่อนนะครับผมถึงใส่
โอเคผมเปิด auto skip
โค้ดได้นั่นเองนะครับ
เลย ออนโอเค
มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมสังเกตได้จากบนขวานะครับจะมี
คือผมเคยโดนลิขสิทธิ์เสร็จเสร็จอาวุธมากเลยนะเกมอ่ะ
คูณสองด้วยนะครับผมที่จริงมีถึงคูณสามนะ แต่น่าจะต้องเติม game pass นะครับผม ส่วน gameplay ก็น่าจะเป็นแนว Tower Defense ทั่วๆไปแค่มีคูณเหมือน
อ๋อมี passive ด้วยตัว ละครมี passive ด้วย
All Star เอ้ยไม่ใช่
อ่าดีดี passive
เหมือน Last Stand นั่นเองนะครับทุกคน
น่าจะเป็น
โอเค gameplay น่าไม่น่ามีอะไรนะครับ
นิสัย
นอกจากวางตัวเฉยๆ
passive
เดี๋ยวผมพาไปชม spawn กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ว่าไปตาม เออก็คือพวก stat นี่เหรอ โอเค อันนี้ index โอเคแล้วเคลียร์หมด ได้มาอีกแปดร้อย โอเค ตัวนี้ก็จะมี เอ่อ อีโวเหรอ อ๋อ อัพดาวตัวนี้คืออัพดาว ตัวนี้ก็คืออะไร โอ้ อีเวนต์อะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์ อันนี้ trade ขอดู trade หน่อยสิ มี sub trade ด้วย เฮ้ยผมมี reroll อยู่สี่สิบสี่อัน แต่ว่าเก็บไว้ก่อน อันนี้สามารถเล่นดูได้เลย มีส่วนจุดหนึ่งที่เป็นรูปดาว มันอ่านว่า zenith zenith เหรอ มี ออโรออโรล่า แล้วก็มี แอส astral เหรอ แล้วก็ golden แล้วก็ celestial แล้วก็มี เอ่อ ethereal มี time chamber อยู่ตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็น raid นี้ raid shop raid shop ได้อะไร raid shop สามารถซื้อน่าจะเป็น relic ปะ น่าจะเป็น relic นะครับ อืม พวก raid อะไรเงี้ย อันนี้คือ week champion อ๋อ อันนี้คือเหมือนกระดาน ของ Anime Adventure อันนี้ อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่า อีเวนต์อะไรไม่รู้ อันนี้คือ relic อ๋อ ตัวนี้คือ relic แล้วคือคืออะไรอ่ะ ของ อีโวเหรอ อันนี้ Assassin Event ที่ที่ทำไมมัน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 อีเวนต์เยอะจัง มี portal เหรอ อันนี้คือ portal เหรอ อ๋อ ลง portal อันนี้ challenge โอเค อ๋อ มีโหมดให้เล่นเยอะ มาก นี่คืออะไร ของ อีโว มั้ง หรือเปล่า Lucky Shop อันนี้ อันนี้ท่า pose เป็น stat reroll อ๋อ stat reroll อยู่ตรงนี้ อันนี้ครับ อ๋อ อันนี้ก็อันนี้น่าจะของ อีโว แหละครับ อันนี้ อืม ส่วนอันนี้เป็น Evolution น่าจะ Evo โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวเราไปสุ่มมีอยู่ หมื่นเจ็ด คือผมขายเลยแล้วกันนะ Epic มา เอซินเบนเนอร์มีอยู่มีมีไหม มีห้าสิบ ไม่มี โอเคไม่มีสักอัน ไม่เป็นไร ไป ห้าร้อย นี่คือสีม่วง ก็ได้เป็นถ้าถ้าลงออกเนี่ยเป็นสีลงใช่ปะ ทำไมสีตัวสุ่มมันดังจังวะเนี่ย โอ้โห เกลือจัด โอ้โหนี่คือ อันนี้คือฟ้าล้วนปะเนี่ย อือหือ นี่ติดต้องมาละเฮ้ยเออเครีเจน อย่างนั้นก็มีตัวแบกอ่ะอย่างนั้นอย่างนั้นก็มีตัวแบกแล้วกัน โอ้โหคิซารุ อยู่กับผมทุกอยู่ทุกอยู่กับผมทุกแมป คิซารุเนี่ย ไปอีกห้าร้อย โอ้โหลิ ลิติไม่ออก แล้วผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าการันตีมันรีไหมไม่น่ารีแล้วยุคนี้ เป็นการเปิดการใช้ที่เจ็บใจมากโอ้โห ไอ้ดีนี้มันสุดยอดเลยอ่ะโคตรเกลือ จุบไป อือหือเค็ม เหลือหมื่นสี่แล้ว โอ้ย เฮ้ยได้แล้ว ใช่ปะ ผมได้แล้วใช่ปะเมื่อกี้ เยี่ยได้เลยเว้ย โอเค โดเลตแต่ไม่เป็นไรเราขอแค่มีมิติก ไปใช้ก่อนก็พอละ โอเค ผมล็อกเลย ปั๊บ อืมโอเคอันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะ เป็นตัวกาวแล้วผมมาหาตัวแอร์แล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนคือตัวแอร์ เดี๋ยวไปดู คนอื่นเขาเล่นกัน ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมสุ่ม buff ให้เขาเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า มา กดใส่ตัวเลย ปั๊บ มีโลชาร์จคืออะไรอ่ะ power อาร์ เอฟ Lightning ลงต้องมาแล้วเปล่า คือคืออะไรอ่ะวันเนี้ย อือหือ อือหือเค็มเค็มปัด ขอไปดูอีโวหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค อ๋อ ใช้ได้พวกนี้ในการอีโวแล้วก็ผ้าคลุมผ้าคลุมหาจากนี้ใช่ไหม อ่า โอเค ผ้าคลุมหาจากนี้ แล้วอันนี้หาจากไหนอะ โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครที่ ชอบแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผม อันนี้แบบคนไทยนะครับผม ก็โอเคครับ ไว้เจอกันนะครับผมทุกคน บ๊ายบายฮะ